สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ LED
จอ
vivo S1 Pro นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ย คุณภาพของจอเป็นยังไงบ้างนะคะ
5 Pro แต่ว่ามี
นี่เป็นจอที่เปลี่ยนไปนะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ ดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ มีติดฟิล์มกระจกให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มกระจกให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็จะมาดูความสว่างของหน้าจอกันนะคะว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างต่ำที่สุดกับสูงที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ต่อไปมาดูที่ทัชสกรีนกันบ้างนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยทัชสกรีนเป็นยังไงบ้าง สามารถทัชได้ทุกจุดไหมนะคะ แล้วก็วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ ทัชได้ทุกจุดเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะ สีจอไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ ที่เห็นเป็นเส้นๆบนหน้าจออันนี้เป็นคลื่นความถี่ของจอ LED นะคะ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นนะคะ นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะคะ สัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ
ไม่คนละอัน
หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ ดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอสามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ